สวัสดีครับผมด้วยอาชีพของโน้ตนะครับเป็นนักร้องนักแสดงนะครับต้องทำงานตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ต้องแต่งหน้าด้วยนะครับที่สำคัญนะครับกว่าจะเสร็จงานเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างดึกเลยพอมาถึงบ้านเราก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วใช่ไหมครับการทำความสะอาดผิวหน้าและก็ผิวกายเนี่ยเราก็จึงอยากย่นระยะเวลาให้เร็วยิ่งขึ้นเพื่อในการหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับโน้ตจึงเลือกสบู่ก้อนนี้เลยครับผมนี่เบญจกายครับผมเป็นสบู่คาร์บอนนะครับที่ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียและที่สำคัญตอบโจทย์กับผิวหน้าโน้ตมากๆก็คือช่วยในการรักษาสิวด้วยนะครับทำให้สิวอุดตันและก็สิวผดต่างๆของโน้ตเนี่ยนะครับยุบลงแบบว่ารวดเร็วทันใจนะครับที่สำคัญเลยนะครับนอกจากทำความสะอาดผิวหน้าแล้วเนี่ยนะครับยังทำความสะอาดผิวกายได้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นี่โน้ตจะล้างหน้าโชว์นะครับพร้อมกับอาบน้ำโชว์ด้วยว่าหลังจากที่เราได้ใช้สบู่เบญจกายก้อนนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกหลังการใช้เนี่ยเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ และนี่นะครับคือหน้าตาของสบู่เบญจกายครับผมแต่ที่สำคัญนะครับโน้ตมีเทคนิคพิเศษมาบอกเพื่อนๆนะครับการที่เราจะใช้สบู่เนี่ยนะครับเราจะใช้คู่กับนี่เลยตาข่ายครับผมเอาไว้ตีฟองนุ่มๆนะครับเวลาสัมผัสผิวหน้าเราจะได้แบบว่าละมุนยิ่งกว่าเดิมนะครับมา ลองใส่น้ำก่อน ดูนะครับ ใส่น้ำนิดเดียว โอเค ให้ฟองแบบโอ้โห ฟองนุ่มมากนะครับทาเลย ครับ ค่อยๆนะครับ หอมมากเลย ผมอาจจะแบบว่า ไม่ได้มีการเก็บอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับวันนี้แบบโชว์กันแบบสดๆเลย โอเคแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ค่อยๆนะครับ ตรงไหนที่เรารู้สึกว่า มีปัญหา เราก็จะทามาถึงคอเลย ทาให้หมด เราจะเป็นคนที่เป็นคนผิวค่อนข้างมันแล้วก็เป็นสิวง่ายนะครับโดยเฉพาะตรงจมูกเนี่ยจะแบบ มีรูขุมขนที่ชัดเจนมากนะครับแล้วก็มันจะผลิตน้ำมันมาเยอะแล้วก็จะเกิดสิวได้ง่ายแล้วก็จะเน้นตรง จมูกเนี่ยเยอะหน่อยกว่าเพื่อนเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆไล่ ที่สำคัญ ไม่แสบตาแล้วก็กลิ่นไม่ฉุนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ โอเค เรียบร้อย แค่นี้ก็สะอาดแล้วเดี๋ยวเราล้างเลยดีกว่า ครับ ความรู้สึกหลังการใช้นะครับ รู้สึกว่า หน้า สะอาดมากแล้วก็ ไม่แห้งตึงแล้วก็ไม่แบบมันไม่ได้แบบเอียดเอียดเลยนะครับมีความรู้สึกว่าเหมือนได้รับการบำรุงไปด้วยในตัวเลยพร้อมกันนะครับสำหรับคุณผู้ชายที่ ไม่อยากแบบว่าทำความสะอาดหลายขั้นตอนนะครับเรามีความรู้สึกว่าแค่ใช้สบู่เบญจกายตัวเดียวเนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้ครีมบำรุงแล้วก็สามารถหลับพักผ่อนไปได้เลยนะครับตื่นมาก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกว่าหน้าผิวหน้านุ่มมากๆเลยนะครับอ่ะตอนนี้เราทำความสะอาดผิวหน้าไปแล้วต่อไปเราไปอาบน้ำโชว์ดีกว่าครับ โอเคครับ อาบน้ำกันเลยดีกว่า สดชื่นนะครับ น้ำโชว์เลย เลยครับ รู้สึกแบบว่าผ่อนคลายเหมือนไปสปาเลยนะครับเนี่ย โอเค ตรงคอด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ บางคนแบบว่าดูแลแต่หน้านะครับแล้วก็ลืมดูแลคอนะครับหน้าก็จะขาวกว่าคอนะครับซึ่ง เราไม่ต้องการที่จะให้หน้าขาวกว่าคอนะครับที่สำคัญแขนด้วยนะครับ ผิวของเราด้วยนะครับก็สำคัญเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะครับก็ต้องได้รับการบำรุงอย่างถูกต้องเหมือนกันนะครับนี่เลย เรามีตัวช่วยแล้วนะครับคือสบู่เบญจกายนั่นเองโอเค เรียบร้อยแล้ว ชื่นเลย จริงๆ ความรู้สึกนี้โน้ตก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองสัมผัสกับสบู่เบญจกาย ก้อนนี้ <laughs> มีความรู้สึกว่าพอเราได้อาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยที่สำคัญเลยนะครับอย่างแรกที่สัมผัสได้เลยคือ กลิ่นหอมติดตัวมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญผิวนุ่มด้วยครับไม่รู้สึกว่าแบบว่าแห้งแต่อย่างใดเลยนะครับก็ ประทับใจกับสบู่ก้อนนี้มากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งผิวหน้าและผิวกายครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปหาซื้อสบู่เบญจกายมาใช้ดูแล้วกันนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม